ใครทำไข่แตกวะ ใครทำไข่ฉันแตก พอ ลูกนี้ก็ทำท่าเหมือนจะแตกเลย
มันมีลูกนึงที่แตกอยู่
เปลือกมันนิ่มๆ อ่ะ
แตกแล้วมั้ง
ไหนก็ไหนๆ แล้วขี้เกียจเก็บ ลอกแม่งหมดเลย
ตำบักหุ่งเหิ่ม อันนี้จะตำบักหุ่งเหิ่มนะครับ
เทถุงนึงเลยเหรอ
โอเค เรียบร้อยครับ ส้มตำ ส้มตำบักหุ่งเหิ่ม นี่ฮะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ กินข้าว นึ่งข้าวก่อน ข้าวทันได้นึ่ง ลืม